พอเรากินเจสซี่มัมอะเมย์มีความรู้สึกว่าเมย์อยากปั๊มนมมากขึ้น พอปั๊มรอบนี้ไปเฮ้ยน้ำนมมันมารอบหน้ามันจะมีอีกไหมอะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนว่าปัญหาตอนแรกมันคือตกรอบปั๊มเมย์มีเวลาปั๊ม6ชั่วโมงครั้งหนึ่งแต่พอกินเจสซี่มัมอะมันเหมือนเราปั๊มไป3รอบ รอบที่4มันมีเหลือ บางทีเราอาจจะไม่ว่าง แต่ลูกยังมีนมได้กินอีก เพราะเราปั๊มเตรียมไว้แล้วอะไรเงี้ย พอลองเม็ดที่2จากชั้น 3.5 มันขึ้นเป็น4 พอเม็ดที่3แล้วจาก4มันขึ้นเป็น5นะ และตอนนี้เมย์กินมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว จาก5มันขึ้นมาเป็น6 เฮ้ยมันเห็นผลน่ะ ลูกฉันได้กินนมอ่ะ มันดีมากเลย ถ้าคุณแม่คนไหนนะคะ มีความรู้สึกว่าเครียดวิตกกังวลกับน้ำนมที่มาน้อยแล้ว มีเป้าหมายว่าอยากจะให้ลูกกิน 6 เดือน 1 ปีหรือ 2 ปี ไม่อยากให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เจสซี่มัมดู เจสซี่มัมอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งที่คุณแม่ทุกคนต้องมีติดบ้าน